เรื่องผู้หญิงไม่มีแต่เขาหรอกนะกัดฟันลืมเขา เลือดเข้าตามือกายนาคิดไปได้หน่อยเดียว มีแนวเกี่ยวละหัวใจของคนห้ามแล้วสุขมละกลมคือลูกกิ่งละต้นวิ่งละนาปากบาบาเป็นอย่างน้องงงกักมวยมามัดเก็บตะเข้าปันแต่ปัดสวงมาเศร้าจอยคนบุญน้อยทวีคุณหักตื่มกอบมันลืมบ่ได้พี่มางออย่างงอนวอนในความเมตตาเธอจ้ารักมากพี่จึงหึงหวงห่วงเธอทุกวันฉันช้ำสวงไม่มาลวงแต่มาขอคืนดียิ้มหน่อยนะเธอจ้ายิ้มหน่อยนะ อย่ารีบผลัดตัดอะไรไม่ตรีเจ้าคือแก้วที่ประดับชีวีขาดเธอนี้มันร่างไม่มีชีวา ละมันละมาอ่อยมาอ่อนละมันละมาอ่อยมาอ่อนมาว่าละก็ตั้งใจไม่ปรากฏแต่ใจคิดถึงแต่เจ้าไปว่าโอพี่พอสนมันย้ำว่ามนละตะพันแดงแดงคิดอ่อนแห้งไงงวงงวงพี่เสียงปากพี่ว่าโกรธเจ้าให้ได้ แต่ทั้งหัวใจคิดถึงน้อง
สวัสดีพี่ปอนจอมดราม่าครับ
ขอบคุณครับ ว่าให้เอื้อยก่อนไปทัวร์เท่าบาทนี้เนาะ ขอบคุณครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แอบรักน้องนวลนั่งคร่ำนั่งครวญรักเขาขึ้นวันเฝ้าอ่านเขาช่างเสริมสวยเราคนเผาทานหน้าดำตัวการขุดดินโถมเตา แอบหึงแอบห่วงแอบติดแอบควงหัวตามงอนตามเว้า คนเผาทานขายรักจริงนงอย่าเอารักนวลจนเศร้านวลจงเห็นใจ หวังเอาไว้มีเงินไหลใบย้ำไอ้ไข่ทานคนสวยเอ๋ยไปขอหอดบานสาวลายาขีน เฝ้ามองเฝ้าแล ถ้าเป็นต้นแค่พี่จะรดน้ำพรวนดินแอบรักตะวันต้องการอยู่พินเผาทานทบดินใครเล่าจะมองชนชั้นทำเกิน เดินเดียวดันบ่มีสวรรค์มาปวดปันพีแต่เกิดมาบ่สุขดีๆกำปั้นทุบดินสมบัติชินละพ่อแม่ขายหมดแสนละโทษอีดูทางอายไม่ใจสอนหลักอามงอนคักแน่เพราะแรงสำนีไปสอนสำได้ แอบรักน้องนวลที่ต้องละจวนเมื่อสองแถวมาขอแต่ง
ป้อนพี่น้องป้อน
หัวอกละน้องเหมือนเข็มทิ่มแทงรักเจ้าเสียแรงสงสารตัวเองเพียงเท้าขาดอาย สายเสียแล้วก็มีสองแถวมาบัดมาแต่งคนสวยเอ๋ยผู้แอวดองเด่งบุญน้องสังลายคนผู้ให้ละคือพี่อกหักว่าลุงหักละผู้สวยสวยซ้ำคำยังนอนนำมาหน้าจองให้เขาอย่าน้องไปซ้ำสร้างเป็นพี่เลี้ยวเห็นนั่งเขาพักฝันละยามป้อนไข่หน่วยน้ำตาใช้มันไหลหลังย้วยดินให้อยู่ล้อเสาเป็นของเขารูปล้อสะเดอเป็นสะเดอเขาเถิดน้องคนหัวใจมอง ก็คือ อาย ขอบคุณครับ
สวดๆให้พี่ออดจักบาทนะคร
ขอบัคุณกำลังแรงใจด้านหน้าเวทีนะครับ
บ ครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องผู้ซื้อบัตรเข้ามา รอรับชมการแสดงจากหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรในค่ำคืนนี้ครับพี่น้องนะครับผู้อยู่ภายรอบนอกนะครับอย่าลืมด้วยครับเด้อซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาครับวันนี้เป็น งานสุดท้ายก่อนกลับอีสานนะครับต่อจากนี้ไปเฮากสิคิวงานสิอยู่อีสานนะครับหลายกลัวสิมาลงเทพนะครับทางพระประแดงขอคิวอีกแล้วพี่น้องเฮ็ดจังใดสิได้มาบ่ฮือ มาอยู่บ่ครับ <laughs> โอ้ยยางออกมาแสดงอย่างหยุดหยิบเงินเต็มกระเป๋าเลยในหยิบ
ครับขอบคุณกำลังแรงใจพี่น้องด้านหน้าเวทีพี่น้องทั้งบ้านพร้อมนะครับที่กำลังชมไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นะครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีขอบคุณแฟนๆครับพี่น้องที่กำลังรับชมไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้ขอบคุณ เสี่ยยุทธพระประแดงด้วยนะครับวันนี้อนุญาตให้ทีมงานไลฟ์สดก
ค่ะ
ลุ่มปิดด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม
เมื่อนี้นะครับต้องแจ้งพี่น้องพร้อมว่าอาจจะบ่เต็มที่ในเครื่องเสียงนะครับ
ครับผมเพื่อเป็นว่าเป็นการรบกวนพี่น้องบ้านข้างเคียงเฮาเนาะครับเนาะนะแต่ว่าเฮากะมวลนะครับสนุกสนานน้ำกัน
เต็มที่ นะครับ
แมนค่ะ
นะครับในค่ำคืนนี้นะครับจนถึงวินาทีสุดท้ายบ่เอาเปรียบพี่น้องแน่นอนครับจนจบวินาทีสุดท้ายพุ่นละครับจังค่อยสิลาพี่ลาน้องเดินทางกลับนะครับเฮากับมีงานต่อกับบ่ค่อยไกลไปได้ดอกครับอำเภอน้ำโสม590โลเนาะครับ
ครับ
โอ้
เนาะ
ยปาดขนาดบ่ไก่ได้เนี่ยเนาะแม่
<laughs> ซอยบ่ได้บอกกูรับเอง
ขอบพระคุณค่ะ
<laughs> ไปเวิร์ด
ก็เจ้าว่า
นะครับ พี่น้องครับอยู่ภายรอบนอกนะครับอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋ววันนี้บัตรเท่าไหร่นะครับ บัตรหน้างาน200 บาทจิ๊บจิ๊บแค่นั้นเอง อิหลีซื้อเลขเบิดหลายก็นั่น <laughs> นะครับผู้ใด ผู้ละคนถือเลขนะมาอายกับมี่
แมนค่ะงวดหน้าก็สิถือกอีกได้แม่
ครับผม ขอบคุณครับเอ๊ะอีฟ
ค่ะ
เงินทางนี้เขาเจ้าเอาไปถับปลูกเนาะ
แมน
มันท่านเองงอกนะมันเขียวๆอยู่
แมนอันยังสีเขียวอยู่ท่านได้สูงปานใด
คันสุกขึ้นมามันก็สีแดงจึงคืงเนาะ คันสิแบบหน่วยโตเพราะเต็มที่จังค่อยติเขียวจังค่อยติเท่าอำทำใช่ไหม
แม่เนาะ ก็อยากไปได้พ่อกินเนาะแม่เท่าๆก็สินี่เนาะ
ศิลปินเขาขึ้นมาหลายบ่ได้ครับตอนนี้เพราะว่า จะโชว์ให้พี่น้องได้เบิ่งเลยนะครับพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกต้องเฝ้าซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามานะครับเพื่อรับชมการแสดงที่เต็มรูปแบบตั้งแต่โชว์แรกเลยนะครับ
ครับ
มื้อนี้ได้รับเกียรติจากพี่ออดบุญชลินครับลองเพลงออกมาก่อนหมู่เงือดอยู่เจ้าแต่งหน้าจะได้คือไว้แถไอ
เอามาหอดแล้วก็เฝ้าแต่งแล้วย่ำพี่น้องทา
มี
ที่ เฮ็ดดีไอ้ของนำก็เรื่องพนักหันกลับไม่ถึงแล้วหรอไหม เฮ็ดจังใดยังวะเมื่ออาชีพยี่หลีพี่ออดแล้วก็ฝากศิลปินครับน้องอีฟอภิญญารถแห่เสียงวิหกหน่วยที่1ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแล้วกะที่สำคัญครับรถแห่หน่วยที่2ก็น้องอีฟเหมือนกันครับผม
บอกเพื่อยังหนีให้แม่อะ
แล้วก็ฝากศิลปินตัวน้อยๆครับนี่คือน้องนาวาฟ้าสกลเสียงวิหคครับ
สวัสดีคร
อันาคตของหมอลำเสียงวิหกในมือข้างหน้าครับเนาะจังไดมือข้างหน้าบ่สิเป็นนกพงศกรบอดโนอาจสินั่งเฝ้าห่านพระซุ่มนี้อาจสิใหญ่ขึ้นมาเป็นบ่าวบ่ล่ะ
บ แมนค่ะ
พี่น้องการสิซื่นส้มสิมักในมือข้างหน้าได้นะครับเนาะนะครับจะได้กระฝากไว้ครับมื้อนี้มาชมการแสดงน้ำกันมวลๆนะครับไอ้วัดเต้ยไปละ3ก่อน
ครับ เอาอีกบ่
<laughs>
<laughs>
เจ้าเดี๋ยวพร้อมทุกสถานการณ์ยี่หลี พี่น้องทางบ้านนะครับอย่าลืมเข่ากลุ่มปิดวันนี้มีเซอร์ไพรส์ด้วย
อืม ฮ่า
อากาศเซอร์ไพรส์ไหม
อากาศเสื้อไป
อากาศเซอร์ไพรส์วันนี้มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับวันนี้วันเกิดใครเอ่ยไม่รู้นะครับเนาะก็เราก็จะมีเซอร์ไพรส์เล็กๆนิดนึง1 นาที
ค่ะนาทีเดียว
1 นาที
<laughs>
แต่ทำให้มันเป็นสิ่งที่จดจำไง
ใช่แล้วค่ะ
ยืดเยื้อมันก็ไม่ดีว่าล่ะครับผมเอามานี่สิเตอร์ให้พี่น้องฟังต่อนะครับก่อนที่จะพบกับการแสดงนะครับด้านหน้าเวทีแบบเต็มรูปแบบนะครับเริ่มต้นจากน้องอีฟอภิญญานะครับ
แมน
ครับ